สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูอีทเช่นเคยนะคะ กับรายการสนุกคิดสนุกวิทย์ค่ะ วันนี้ครูอีทจะพาไปเรียนในเรื่องอะไรนั้น ไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนกันในเรื่อง ทะเลแหวกค่ะ อุปกรณ์ในการทดลองมีดังนี้ค่ะ 1. จานค่ะ 2. น้ำเปล่า 3. พริกไทย 4. น้ำยาล้างจานค่ะ ค่ะ วิธีการทดลองมีดังนี้ค่ะ เทน้ำลงไปให้ทั่วจานเลยนะคะ เทลงไปเลยค่ะ จากนั้นโรยผงพริกไทยนะคะ ให้ทั่วๆเลยค่ะ นักเรียนระวังอย่าให้พริกไทยเข้าตาเข้าจมูกนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ นำนิ้วนะคะ จุ่มลงไปในน้ำยาล้างจานค่ะ จากนั้นนักเรียนนำนิ้วที่จุ่มน้ำยาล้างจานนะคะ จุ่มลงไปในถ้วยเลยค่ะ ว้าว ทะเลแหวกเลยใช่ไหมคะเรียนสงสัยไหมคะว่าทำไมเมื่อเราเอานิ้วจุ่มลงไปในพริกไทยทำไมพริกไทยถึงแหวกออกแบบนั้น เกิดจากอะไร เราไปสรุปผลการทดลองกันเลยค่ะ ค่ะ จากการทดลองเมื่อเรานำนิ้วจุ่มน้ำยาล้างจาน แล้วจุ่มลงไปในถ้วยของพริกไทย เราจะเห็นได้ว่าพริกไทยวิ่งหนีออกจากทุกด้านของนิ้ว นั่นก็เป็นเพราะว่าในน้ำยาล้างจานหรือสบู่มีสารลดแรงตึงผิวนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ คลิปวิดีโอสนุกไหมคะ ถ้าสนุกฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ